น่ากินไหมน่ากิน
หนึ่งสัปดาห์ที่คุณแม่ working mom อย่างเราจะต้องมาเลี้ยงลูกเป็นแม่ full time ใช้ชีวิตตลอดทั้งสัปดาห์กับเจ้าทะเลเด็กแสบที่มีทั้งความน่ารักและความดราม่า แต่ยังไงแล้ว นี่ก็เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆ ที่แม่อยากจะใช้กับลูก แล้วก็อยากให้เวลาไหลไปช้าๆ มาลองดูกันว่าหนึ่งอาทิตย์แห่งความวุ่นวายของคุณแม่กับเจ้าเด็กทะเลและเหล่าผองเพื่อน จะสุดป่วน
เด็กทุกคนก็จะลืมรองเท้า ไว้ที่บ้านดิฉันค่ะฉลองวันเด็กที่โรงพยาบาล
สุดพัง สุดดราม่า
หนีออกจากบ้าน
สุดในการจับจ่าย และมีความสุขขนาดไหน
นั่นตัวอะไร
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog Week ช่วงวันหยุดยาวค่ะ วันนี้เริ่มต้นวันกันด้วยการเล่นเลโก้ครับใครชอบเล่นเลโก้มามีเล่นอยู่คนเดียวอ่ะเธอไม่เล่นเลยใช่ไหม โอเคค่ะทุกคนมาเช้าพอก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็อัดคลิปไปหนึ่งคลิปแล้วก็เล่นกับทะเลนิดหน่อยกล่อมทะเลนอนเนาะแล้วตอนนี้กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรากำลังจะออกไปกับอาม่านะเหมือนเขามีโปรเจกต์แบบอยากจะซื้อที่ดินซื้อบ้านเก่าเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะใกล้ๆบ้านนี่เองค่ะ ฮัลโหล ทะเลเราจะไปเที่ยวไหนกันครับตอนนี้ ก็ตอนนี้เราจะไปฮาร์เบอร์แลนด์นะคะนี่กำลังขับรถอยู่ เป็นที่เที่ยวประจำของทะเลเลยฮาร์เบอร์แลนด์ที่เอกมัยเกตเวย์นะคะขับไปแค่ประมาณสิบห้านาทีอยู่ใกล้ๆบ้านเนาะ มาถึงแล้วนะ ทางนี้ลูก นี่ฮาร์เบอร์แลนด์เกตเวย์เอกมัยนะคะ ที่ประจำของทะเลเลย เข้ามาข้างในแล้วครับ เล่นฮาร์เบอร์แลนด์เสร็จแล้วนะทุกคนกำลังจะกลับบ้านนะคะสภาพประมาณนี้ สนุกไหมครับ ทะเลสนุกมากเลยครับลืมสแตมป์บัตรมาทุกคนต้องลงมาอีกรอบหนึ่ง Hello Good morning ค่ะทุกคนวันนี้พาทะเลมาเที่ยวเซ็นทรัลเอมบาสซี ใครครับ <laughs> เดี๋ยวเรามากินข้าวกันก่อนที่อีทไทยนะคะ อ๋อหมี่ฮกเกี้ยนนะครับ น่ากินไหมน่ากินใช่ไหม น่ากินทะเลหิวแล้วครับ อร่อยไหมครับทะเล อร่อยครับ <laughs> ใครขายถูกๆครับ คนนี้ใช่ไหมขายถูกๆ มาคาเฟ่เด็กนะครับ นี่อ่าทะเลไปไหนแล้วอ้าวขึ้นไปนั่งเอง อันนี้ร้านชื่อลิลลี่พุทธนะคะ ไหนยิ้มหวาน น่าจะเป็นที่สุดท้ายของวันนี้ล่ะ เรามาที่แสนสิริแบ็คยาร์ดนะทุกคน อันนี้อยู่ใกล้บ้านพักมากๆเลย อยู่อยู่นี่ เหมือนกับเขาบอกว่าเขาจะปิดแล้วหรืออะไรสักอย่างอะเสียดายมากเลยเพราะว่าแบบเป็นที่ที่มาบ่อยมากๆนะคะ อยู่ใกล้บ้านมากๆ มาป้อนอาหารปลา ป้อนอาหารเป็ด แล้วก็มาดูแพะแกะอะไรพวกนี้เนาะ ทะเลทำอะไรอยู่ครับ ป้อนปลาอยู่ใช่ไหม ปลาอันไหนหยิบซิหยิบ ใช่ปลา ปลาอะไรโยน วู้เก่งมากโอ้เก่ง เรา Good morning นะคะ วันนี้เราก็มาเที่ยวกันที่พิพิธภัณฑ์เด็กนะทุกคน ตอนนี้กำลังมาแวะกินข้าวกันทะเลอยากเล่นตู้หยอดเหรียญครับ จะเล่นอันนี้อ่ะ ไหนกินโชว์หน่อยดิ อ๋อโหอร่อยจริงๆ ถึงแล้วจ้า ที่นี่ก็เข้าฟรีนะทุกคน ช้าง แล้วตัวนี้อ่ะที่ไดโน่ ตึกนี้สวยมากเลยค่ะ เออ ทะเลช่วยคุณต้นไม้ อ่ะเต้นหน่อย เออ เออ อะไรของเธอ อันนี้กิจวัตรของเรานะคะ วันนี้ขบวนยาวเลย ผู้ใหญ่และเด็ก เดินเล่นในซอยทุกเย็นนะครับ Good morning ค่ะ วันนี้เป็นวันศุกร์แล้วนะทุกคน วันนี้ก็จะเป็นวันที่พักหนีออกจากบ้านมาทำงานนะคะ ก็ฝากลูกไว้ที่บ้าน ใช้เวลากับลูกมาหลายวันมากๆเต็มๆมาทุกคนพาไปเที่ยวนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเนาะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่พักได้มาเคลียร์งานนิดนึงนะ ให้เวลากับตัวเองบ้าง แล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายๆจะไปกินข้าวแล้วก็ไปว่ายน้ำ ปีนี้ก็รู้สึกอยากจะออกกำลังให้มากขึ้นนะคะ ข้าวเที่ยงนะคะ ข้าวสารที่บ้านกับถุงขยะหมดนะ ขึ้นรถแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำกันต่อนะคะ วันนี้วันเด็กนะทุกคนก็มาฉลองวันเด็กที่โรงพยาบาลนะคะ ทะเลมาฉีดวัคซีนหนึ่งขวบครึ่ง เขาขโมยลูกโป่งเขามาแล้ว อันเล็กไม่พอจะเอาอันใหญ่กับ กิจวัตรประจำวันคือนอนในรถนะครับ นี่ร้านประจำแถวบ้านอีกแล้วนะคะ นินทาโร่ เด็กๆสนุกใหญ่เลยครับ วันนี้เรามากันที่แสนสิริแบ็คยาร์ดเหมือนเดิม ทะเลมาบ่อยแล้วเบื่อไหม คุณพ่อก็เล่นเกมเหมือนเดิม แสนสิริแบ็คยาร์ดอีกแล้ว แต่วันนี้มีงานวันเด็กนะคะ อะไร นั่นตัวอะไร โอ้เก่งจังเลย น่ารักที่สุดเลย
นี่นี่นี่เป็ด
อ่ะแล้วตัวนี้ตัวอะไรครับ ปลา เอาแล้วตัวสีขาวอ่ะ ตัวสีขาวเป็ดหรือเปล่า ตัวสีขาว ตัวสีขาวอะไรครับ ปะ <laughs> เป็ด อ่า มีปลากับมี เป็ด อ้าว ทะเลนั่งด้วยนั่งด้วยถ่ายรูป น้ำ <laughs> ตรงนี้น่ารักมาก <laughs> อ่าชุมนุมพ่อ ชุมนุมพ่อ ไปค่ะสามหนุ่ม นี่ฉลองวันเด็กนะคะ กลับมาต่อที่บ้าน กลับมาต่อที่บ้านนะคะ เออ อันนี้เป็นกลุ่มลูกนะคะ แกงคุณพ่อ เช้าวันอาทิตย์มาโบสถ์นะคะ เออ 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 นี่มาเดินแจกรองเท้าเด็กนะทุกคน ไม่ใช่อะไรคือเวลาเพื่อนๆมาบ้านอะเด็กทุกคนก็จะลืมรองเท้า ไว้ที่บ้านดิฉันค่ะ วันนี้ก็คือต้องมาเดินแจก แจกไปแล้วหนึ่งคู่ นี่เหลืออีกหนึ่งคู่ ของมะนาวฮะ วันอาทิตย์ตอนเช้าก็ไปโบสถ์นะทุกคน แล้วเสร็จแล้วก็มีประชุมนะคะ ทะเลก็ไปอยู่กับอภอนะคะ ตอนนี้พักประชุมเสร็จแล้วก็เลยมากินข้าวกับพี่บอยนะ สุกี้แห้ง วันนี้มาทำอะไรคะ
มาจ่ายตังค์
วันนี้เราได้ของขวัญการกลับไปทำงานพรุ่งนี้จากสามีนะคะ นี่ก็เป็นวันสุดท้ายของ vlog นี้แล้วนะ ก็เป็นทั้งหมดหนึ่งสัปดาห์ที่พักได้ใช้เวลากับลูกอย่างเต็มที่แล้วก็ได้ให้เวลากับเขาพยายามเลี้ยงเขาด้วยตัวเองให้ได้มากที่สุดเนาะ แต่ว่าพอเราอยู่กับลูกนานๆอ่ะ เพื่อนๆเคยมีปัญหาเหมือนกันไหมคะว่าแบบเราไม่รู้จะทำอะไรดี คือเล่นของเล่นในบ้านก็เล่นหมดแล้ว เดินหน้าบ้านก็เดินครบหมดทุกซอยแล้ว พอทำกิจกรรมซ้ำๆก็เริ่มเบื่อ วันนี้พักก็เลยมีแอปมาแนะนำเพื่อนๆด้วยนะคะ คือตัวนี้เลย Baby Billy นะคะ ตัวนี้จะเป็นแอปที่เป็นรูปเจ้าเด็ก Billy ตัวนี้น่ารักมากๆ เจ้า Baby Billy ตัวนี้นะคะ ก็เป็นแอปสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วก็เลี้ยงลูกอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีใต้เลย ซึ่งได้เปิดตัวเป็นภาษาไทยครั้งแรกนะคะ เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นี้เอง เป็นแอปที่มีผู้ใช้มากกว่า หนึ่ง ล้านคนทั่วโลกเลยค่ะ ซึ่งถ้าแม่ๆใช้ตั้งแต่ตอนตั้งครรภ์นะคะ ก็จะสะดวกมากๆ เพราะว่าเจ้าตัวแอปเขาก็จะคอยนับอายุของเด็กในครรภ์ให้นะคะ หรือแม้แต่คลอดออกมาแล้วเนี่ยเขาก็จะนับอายุให้ อย่างเป็นตอนในท้องเนี่ยเราก็จะนับเป็น week เนาะว่าเด็กคนนี้กี่ week สอง week สิบ week แต่พอคลอดออกมาแล้วเราก็จะชอบนับเป็นเดือนใช่ไหมอย่างน้องทะเลอายุขวบครึ่งอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาคุยกันในเรื่องพัฒนาการอะไรเงี้ยเราก็จะนับเป็น สิบแปด เดือน ซึ่งบางทีเราจำไม่ได้ค่ะว่ากี่ week หรือว่ากี่เดือนแล้วแต่ว่าแอปตัวเนี้ยมันก็จะคอยนับให้เราเนาะซึ่งสิ่งที่พักชอบมากๆเลยก็คือแอปเนี้ยมี widget น่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยนะคะทำให้เราสามารถเห็นอายุครรภ์หรือว่าอายุของลูกของเราได้เนี่ยจากบนหน้าจอเลยไม่ต้องกดเข้าไปดูในแอปด้วย ถ้าเป็นน้องน้อยที่อยู่ในครรภ์นะคะ เราก็จะได้เห็นพัฒนาการของเขาว่า ตอนนี้เขารูปร่างประมาณไหนยาวแค่ไหน น้ำหนักประมาณเท่าไหร่แล้ว ตามอายุของเด็กค่ะ แล้วก็จะมีพัฒนาการต่างๆของลูกในท้องให้เราได้เห็นด้วยนะ อีกอย่างที่พักชอบนะคะ ก็คือฟังก์ชัน Diary ซึ่งสามารถให้คุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะคะ แชร์ใช้ Diary เล่มนี้ร่วมกัน แล้วก็ช่วยกันบันทึกพัฒนาการของลูก แล้วเขาก็ยังมีฟังก์ชันนะคะ ให้เราสามารถ Export ออกมาเป็น พี ดี เอฟ หน้าตาสวยงามนะ เราก็สามารถปริ้นออกมาเก็บเป็นสมุด วางไว้บนหิ้งในบ้านเป็นความทรงจำก็ได้ค่ะ นอกจากนี้เขายังมี community แม่ๆนะคะ ที่เราสามารถเข้าไปพิมพ์คำถาม พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ เพราะว่าคนที่รู้ดีที่สุดเนี่ยก็คือคนที่เพิ่งจะผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นมาไม่นานค่ะ แล้วในตัวแอปเนี่ยก็จะมีบทความต่ ต่างๆของเด็กในแต่ละช่วงอายุด้วยเนาะที่ก็จะเด้งขึ้นมาตามช่วงอายุของลูกน้อยของเราเลยค่ะ อย่างเช่นของพักน้องทะเลเนาะตอนนี้อายุ สิบแปด เดือนก็จะมีบทความประมาณนี้เลยค่ะ มีเรื่องเกี่ยวกับแปรงฟันเนาะเพราะว่าช่วงนี้ทะเลฟันขึ้นเยอะมากนะคะ ฟันกรามก็เริ่มขึ้นแล้ว ก็จะมีบทความดีๆที่เกี่ยวข้องกับช่วงวัยให้เราได้อ่านเพื่อเติมความรู้ของคุณแม่ค่ะ ตัวการ์ตูนหรือว่าแอนิเมชันต่างๆในแอปเนี่ยก็น่ารักมากๆเลยนะ แม่ๆคนไหนสนใจก็อย่าลืมไปลองโหลดกันได้นะคะ เดี๋ยวพักทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description ด้านล่างนะ
นอกจากนี้นะคะ ทางแอปเขาก็จะมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกันบ่อยๆด้วย อย่างเช่นช่วงนี้ก็จะมีกิจกรรมรับอั่งเปาวันตรุษจีน กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ ก็คือการแชร์โค้ดครอบครัวไปให้คนในครอบครัวของเราเนี่ยแหละ เพื่อที่จะเข้ามาร่วมใช้แอปร่วมกันนะคะ สามารถจดไดอารี่ต่างๆร่วมกันได้ กิจกรรมที่สองนะคะ ก็คือการเลือกการ์ดพัฒนาการของลูกของเราตามช่วงวัยนะคะ แล้วก็อัปโหลดลงในโซเชียล เพียงแค่นี้ก็มีโอกาสลุ้นรับรางวัลมูลค่า แปดร้อย บาทแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็เข้าไปดูในแอปได้เลยนะ
โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วสำหรับ Vlog Week ของพักนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องพักหน่อยนะคะ อยากดูคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์บอกกันข้างล่างนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนพักจะไปนอนกล่อมทะเลแล้ว บ๊ายบาย